อันความรัก พ่อแม่ และอาจารย์ ล้วนส่งผ่านถ้อยภาษางามซึ้งมาถึงใจ
จนว่าไม่รู้อะไรเลยตอนนี้นะคะ ทีนี้ ความเป็นมาสักนิดนะคะความกลุ่มแต่อันนั้นมันเป็น สภาประชาชนนะคะ รู้สึกจะหลายกลุ่มมากเชิญเข้ากลุ่มแต่นี่ไม่เข้าเพราะว่าเรายังไม่รู้นะเราเรายังไม่รู้ว่าเออมันวัตถุประสงค์อะไรและทำเพื่ออะไร ค่ะ ทีนี้ก็มีน้องอยู่คนหนึ่งชื่อ มาจากนายหน้าที่ดินนะแล้วก็คนทำงานบริษัท ซึ่งพี่ก็มองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนี่หมู่ส่วนตัวนะคะไม่ใช่ <laughs> ส่วนตัวว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นถ้านายหน้าที่ดินเนี่ยเขา ไปขายที่ดินเขาต้องการกำไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้ามาทำงานตรงนี้เขาก็ต้องหวัง ผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นเราก็คิด ไม่ดีก็แกบอกว่า ตอนนี้มันยังสเปะสปะนะคะยังยังแบบว่าตั้งกัน แบบว่ายังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ความหมายก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง ท่านก็บอกว่าเอาอย่างนี้แมว อย่างง่ายๆว่า การเลือกตั้งสสไม่ว่าสสสวสจอะไรก็แล้วแต่นะคะเล่นเป็นเงินกันทั้งนั้นนะคะ ตอนนี้ พอเขาแจกเงินแกร้อยสองร้อยเอาประชาชนรับเงินแล้วต้องใส่ให้เขานะคะ จริงๆเนี่ยเขาก็รู้อยู่ว่าเมื่อแจกเงินแล้วเนี่ยไม่ใช่แจกคนเดียวแจกทั้งเมือง เขาก็ต้องเข้าไปโกยกลับ เพื่อที่จะใช้หนี้ที่เอามาจาก
ภาษาไทย
คนหนุนหลัง อันนี้เรารู้กันทุกคน
เป็นสมบัติ
ไม่ต้องบอกนะคะแต่ว่าทำไมประชาชนถึงทำ
อันล้ำค่า
นี่คือความอ่อนแอของภาคประชาชนค่ะ
เป็นยิ่งกว่า นินจินดากองรวมทั่วภูเขา เพียงถนอมสมบัตินี้หน้าที่เรา ทุกคำเช้า จำนั้นจากภาษาไทย
สมบัตินี้หน้าที่เรา ทุกค่ำเช้า จำนันจา
อดีตอาจารย์ทำอะไรมา ทำอะไร
ผมเป็นสามารถ ผมเป็นพนักงานวิสาหกิจนะครับ